อย่าหยุดจ้าอย่าหยุดจ้ามาเลย และกรี๊ดดังๆกับพีพีบิวกิ้น ของเรา และกรี๊ดดังๆกับพีพีบิวกิ้น เอาล่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้พีพีบิวกิ้นมีอะไรอยากจะกล่าวบ้างครับตอนนี้เชิญเลยจ้ะ
มีความในใจ
จ้า
อยากขอบคุณครับผมขอบคุณคุณสานะครับที่เลือกเราสองคนด้วยนะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตครับ
บิวกิ้นครับ
ก็ขอบคุณคุณสาระนะครับผมที่ ให้เข็มทองเรามาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเลือกวิธีการดูแลสุขภาพดูแลลดความเสี่ยงทางเรื่องของการ
ครับผมคุณสาระปิดท้ายอะไรหน่อยไหมครับบอกอะไรกับน้องๆหน่อยนึงครับ
เมื่อกี้ใช้คำว่าพี่แล้วกันนะ เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งขอบคุณไปนะครับ แล้วก็เล่าให้แฟนคลับเนี่ยของน้องๆทั้งคู่ฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเลือกมาถูกแน่ๆนะฮะเพราะว่าเห็นเลยว่ากระแสเป็นยังไงคนในวันนี้เนี่ยขนาดไหนเนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะลดทุนเรื่องของประกันได้กับคนเจนใหม่และที่สำคัญอีกการหนึ่งนะครับที่ต้องบอกจริงว่ารู้สึกขอบคุณและก็ภูมิใจมากเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกค้าของเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ปรบมือจ้า
เพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะครับน้องๆครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับทั้ง3ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้ครับให้ทั้ง3ท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันหน่อยหนึ่งนะครับคุณสาระนะครับน้องพีพีและน้องบิวกิ้นครับเชิญครับ
ได้
หล่อไหม และที่สำคัญหล่อทั้ง3ท่านจ้ะ ขอบคุณครับรบกวนทั้ง3ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมอีก4ท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณพิตราพรครับคุณนริศคุณนาเดียและคุณฉัตรกนกขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับทั้ง3ท่านบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือด้วยจ้า เชิญเลยครับ เดี๋ยวขอกล้องด้านหลังด้วยนะครับทุกท่านครับมองกล้องด้านหลังเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับกราบขอบพระคุณคุณสาราและทีมผู้บริหารทั้ง4ท่านนะครับพีพีบิวกิ้นอยู่กับเราบนเวทีกันก่อนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ อ๋องเองเนี่ยก็เจอกับน้องๆบ่อยแต่เจอพีพีทีหนึ่งบ้างเจอบิวกิ้นทีหนึ่งบ้างพอเจอคู่กันแบบนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าก็กิ่งทองใบโยก ได้ไหม ก็ได้
ไม่ได้
หมายถึงก็เป็นเพื่อนแบบเพื่อนสนิทกันที่ดูแบบดูเหมาะสมกันแบบกิ่งทองใบโยก
ครับ
แบบเมืองไทยประกันชีวิตเหรอ
ทำไมจ๊ะ
เป็นกลุ่มกิ่งทองประโยชน์ของพวกเรา
กุ้งกิ่งอ่ะ กุ้งกิ่งอ่ะ
เป็นกลุ่มกิ่ง
ใช่ก็คือทางนี้ก็คือกับเมืองไทยประกันชี
ใช
อ่า
วิ่ตก็เหมาะสมกันแต่กับกิ่งทองใบหยกเป็นคนเจนใหม่ที่ใช่มากๆเลย
ครับ ใช่
นะครับเอาล่ะมีอะไรอยากจะทักทายแฟนๆที่มารอเจอน้องๆกันอยู่บ้างไหมจ๊ะอ่ะพีพีเริ่มจ้า
สวัสดีครับ บิวกิ้นนะ
สวัสดีครับ อ๋องครับ
แป๊บนึงนะ อย่าเอาฉันเข้าไปในความสัมพันธ์ของเธอ
อ๋อ
ฉันขอยืนดูอยู่ห่างๆเรายิ้มแบบนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับเอาล่ะวันนี้น้องๆมาสุดพิเศษแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกันด้วยครับแล้วก็มีการร่วมสนุกกันมากมายแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกเลยว่าเพนกวินทุกคนจะต้องกรีดร้องนั่นเองนะครับเราจะจับ lucky fan 20 ท่านได้สิทธิ์ร่วมถ่ายภาพกับน้องทั้งสองคนจ้า เดี๋ยวเราจะจับ lucky fan กันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพกันเนี่ยตอนท้ายงานของเรานะครับอ่ะเชิญฉลากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้จับคนละ10ใบ จับเลย จับคนละ10ใบ ก็ล้วงไปพร้อมกันก็ได้มึงเขาก็วอร์มกันหน่อยนะ ยอ คนละ10จ้ะ โอเค ได้ไหม หล่อไหมครับวันนี้ พีพีน่ารักไหม เหมาะสมกันไหม สุดๆไม่ได้พูดอะไรเลยนะพวกเธอพูดกันเองนะ เอาล่ะได้แล้วครบไหมครับ20รายชื่อครบไหมเอ่ยด้านนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนับแป๊บนึงก่อนเพราะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอ๋องจะประกาศรายชื่อเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยลงไปเตรียมตัวเพราะน้องๆจะกลับขึ้นมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตมาร้องเพลงให้พวกเราได้ฟัง
เอา
นี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอลงถึงลงร้องเพลงเลย
อ้าวหรืออยากอยู่กับพี่เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวไปร้องเพลงก่อนครับ
ไม่เห็นรู้เลยว่าต้องร้องเพลงอ่ะ
อ้าวแล้วเธอจะร้องอะไรกัน
ร้องไห้
ไม่เอาสิ
3 2 1
พอเขาร้องไห้เราก็ต้องไปปลอบเขา
เอาร้อง
เอาใหม่ เอาใหม่ร้องไห้1 2 3
สมน้ำหน้า เป็นมุกนะ
เนี่ยเคยดู เธอ ฉันพูดตรงๆฉันเหมือนดูอะไรรู้ป่ะซีรีส์พวกยายตัวร้ายอ่ะ เป็น feel แบบพ่อแง่แม่งอนอ่ะเธอเข้าใจไหมดีไหม
เมื่อกี้ร้องไห้ตามใจไปแล้วทำอย่างหนึ่งให้ได้เปล่า
ไม่น่าดีอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ทำอย่างหนึ่งให้หน่อยได้ไหม
ทำอย่างหนึ่งให้ได้ไหมทำได้ไหม
ขอฟัง ก่อน
ออกไปปลายเวทีได้ปะ
แล้วทำยังไง
วิดพื้น เร็วแลกกัน
กี่ที
5 ที
ไม่กลัวอยู่แล้วเขามีประกันชีวิต
เขามีเมืองไทยประกันชีวิต และทำจริง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเธอจะทำกันจริงๆเหรอ อันนี้
เขาอยากทำเขาอยากทำโชว์ความแข็งแรง
เอาหรออ่ะโชว์โชว์โชว์
เอาเร็วเร็วเร็ว
ลองดูลองดู
นี่อ่ะตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
กระโดดตบก็ได้กระโดดตบกระโดดตบ
อ่า อ่า อ่า
อีกสองที
สองที่ติดกัน อ่า
โอเครอดไป
ชอบจังเลยอ่ะเขาหยอกล้อกันเนาะทุกคน happy เอาล่ะครบไปค่ะ20โอเคครบแล้วนะครับเดี๋ยวขอให้น้องๆทั้งสองคนไปเตรียมตัวสักครู่เดียวขอเสียงจ้า เชิญเลยจ้าเตรียมตัวเลยจ้า อุ้ยจับไหล่กันด้วย81ครับ ต่อไปนะครับ C15 A64 C59 B17 A23 A31 C62 ดีดีแบบนี้พี่ก็จะได้รู้ว่ามีชีวิตอยู่เพราะบางคนดีใจจนกั้นหายใจไปแล้วมั้ง A 22 C 56 C 87ไม่คิดเลยเหรอ โอเคจ้ะอึ้งน้องตกใจ5คนสุดท้ายนะครับ B 23 C 9
อยากขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณคุณสาระครับที่เลือกเราสองคนด้วยนะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตครับ
บิวกิ้นครับ
ก็ขอบคุณคุณสาระนะครับผมที่ให้ผมพีพีมาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ในการมาเลือกวิธีการดูแลสุขภาพดูแลลดความเสี่ยงทางเรื่องสุขภาพครับผม
ครับผมคุณสาระปิดท้ายอะไรหน่อยไหมครับบอกอะไรกับน้องๆหน่อยนึงครับ
เมื่อตะกี้ใช้คำว่าพี่แล้วกันนะ เมื่อกี้พี่ก็เพิ่งขอบคุณไปนะครับแล้วก็เล่าให้แฟนคลับเนี่ยของน้องๆทั้งคู่ฟังเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเลือกมาถูกแน่ๆนะฮะเพราะว่าเห็นเลยว่ากระแสเป็นยังไงคนในวันนี้เนี่ยขนาดไหนเนี่ยนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะ
ครับ
break through เรื่องของประกันได้กับคนเจนใหม่และที่สำคัญอีกการหนึ่งนะครับที่ต้องบอกจริงว่ารู้สึกขอบคุณและก็ภูมิใจมากเพราะว่า ทั้งคู่เนี่ยเป็นลูกค้าของเราตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
ปรบมือจ้า
เพราะฉะนั้นขอบคุณมากนะครับน้องๆครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านด้วยนะครับเดี๋ยวโอกาสนี้ครับให้ทั้ง3ท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันหน่อยหนึ่งนะครับ
ได้เลย
คุณสาระนะครับน้องพีพีและน้องบิวกิ้นครับเชิญครับ หล่อไหม และที่สำคัญหล่อทั้ง3ท่านจ้ะ ขอบคุณครับรบกวนทั้ง3ท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้บริหารเพิ่มเติมอีก4ท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณพิตราพรครับคุณนฤทธิ์คุณนาเดียและคุณฉัตรกนกขึ้นถ่ายภาพร่วมกันกับทั้ง3ท่านบนเวทีนะครับ
ชีวิตคนเรามีขึ้นและมีลงมันคงจะดีถ้าเธอมีไว้ใจฉันแต่ประกันชีวิตเพราะเป็นเพื่อนที่รับประกันพร้อมไปช่วยพร้อมดูแลกันให้เธอสบายใจในทุกๆวันเพราะมันคือของเธอคือความสุขของฉันฉันก็รักประกัน
เดี๋ยวขอกล้องด้านหลังด้วยนะครับทุกท่านครับมองกล้องด้านหลังเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเวทีกันก่อนนะครับ ต้องบอกแบบนี้ อ๋องเองเนี่ยก็เจอกับน้องๆบ่อยแต่เจอพีพีทีหนึ่งบ้างเจอบิวกิ้นทีหนึ่งบ้างพอเจอคู่กันแบบนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าก็กิ่งทองใบโยก ได้ไหม ก็ได้
ไม่ได้
หมายถึงก็เป็นเพื่อนแบบเพื่อนสนิทกันที่ดูแบบดูเหมาะสมกันแบบกิ่งทองใบโยก
ครับ
แบบเมืองไทยประกันชีวิตแล้วหรอ
ทำไมจ๊ะ
เป็นกลุ่มกิ่งทองใบหยกของพวกเรา
กลุ่มกิ่งอะไร กลุ่มกิ่งอะไร
เป็นกลุ่มกิ่ง
ใช่ก็คือทางนี้ก็คือกับเมืองไทยประกันชีวิตก็เหมาะสมกันกับกิ่งทองใบหยกเป็นคนเจนใหม่ที่ใช่มากๆเลย
ใช่ ครับ ใช่เลย
นะครับเอาล่ะมีอะไรอยากจะทักทายแฟนๆที่มารอเจอน้องๆกันอยู่บ้างไหมจ้าอ่ะพีพีเริ่มจ้า
สวัสดีครับ บิวกิ้นนะครั
สวัสดีครับ อ๋องครับ
แป๊บนึงนะ อย่าเอาฉันเข้าไปในความสัมพันธ์ของเธอ ฉันขอยืนดูอยู่ห่างๆเรายิ้มยิ้มแบบนี้ดีกว่า
ครับ
นะครับเอาล่ะวันนี้น้องๆมาสุดพิเศษแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีร้องเพลงให้กับพวกเราได้ฟังกันด้วยนะครับแล้วก็มีการร่วมสนุกกันมากมายแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้เราจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกเลยว่าเพนกวินทุกคนจะต้องกรีดร้องนั่นเองนะครับเราจะจับ
ครับผม
lucky fan 20 ท่านได้สิทธิ์ร่วมถ่ายภาพกับน้องทั้งสองคนจ้า เดี๋ยวเราจะจับ lucky fan กันตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพกันเนี่ยตอนท้ายงานของเรานะครับอ่ะเชิญฉลากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้จับคนละ10ใบ จับเลย จับคนละ10ใบ ก็ล้วงไปพร้อมกันก็ได้มือมันจะได้โดนกันหน่อยนึง หยอก คนละ10จ้ะ โอเค ได้ไหม หล่อไหมครับวันนี้ พีพีน่ารักไหม เหมาะสมกันไหม สุดๆไม่ได้พูดอะไรเลยนะพวกเธอพูดกันเองนะ เอาล่ะได้แล้วครบไหมครับ20รายชื่อครบไหมเอ่ยด้านนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนับแป๊บนึงก่อนเพราะระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอ๋องจะประกาศรายชื่อเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยลงไปเตรียมตัวเพราะน้องๆจะกลับขึ้นมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตมาร้องเพลงให้พวกเราได้ฟัง
เอา
นี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอลงมาถึงลงร้องเพลงเลย
ทำไมอ่ะ หรืออยากอยู่กับพี่เอาไหมล่ะ
เดี๋ยวไปร้องเพลงก่อนนะครับ
ไม่เห็นรู้เลยว่าต้องร้องเพลงอ่ะ
อ้าวแล้วเธอจะร้องอะไรกัน
ร้องไห้
ไม่เอาสิ
3 2 1
พอเขาร้องไห้เราก็ต้องไปปลอบเขา